ดูข้างหลังก็ได้
ทุกคน ไลฟ์ครับเพราะว่า ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วนะครับผมก็ อยากจะแวะมาไลฟ์กับทุกๆคนนะครับผม นะครับใช่
ไม่ใช่บูลลี่ดิใครบูลลี่วะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ก็สตอน
แฟนมีตสนุกไหมครับ
ก็จ๋า
สวัสดีค่ะ from Philippines Mahal kita
พี่ทอมพี่มาเอาเสียงผู้หญิงนี่มาพี่ทำ หา
Tommy
คนเหมือน
what's up สวัสดีครับคุณครูพี่ต้อมนะครับครับผม สำหรับใครที่อยากเรียนเต้นนะครับผมก็สามารถติดต่อได้นะครับผม คุณทอมมี่นะ _TM what's up นะครับผม
คิดจะไปก็ไป
หรือว่าทาง DM นะครับ ครับผมนั่นแหละครับ <laughs> พอดีไม่มีอะไร เพื่อนแบบไหนบอก ฝันดีก่อนนอนครับเพื่อนแบบไหนบอกฝันดีก่อนนอน นั่นแหละสิครับทุกคนครับผมมีคำถามครับ หลังจากที่ผม แสดงแฟนมีตจบไปแล้วผมเกิดคำถามในใจครับว่า
ชอบจริงเลยนะ
เพื่อนแบบไหน บอกฝันดีก่อนนอนครับ เพื่อนแบบไหนบอกฝันดีก่อนนอนใช่ครับ เพื่อนแบบไหนดมหัวแล้วบอกขอมา ฮะ
เสียงสองเฉยล่าสุด
ส่วนพี่อยู่กับใครครับอยู่กับ น้องชายครับผม ชินโก้ ชินโคโก้ สวัสดีครับ พี่โก้ เพื่อนแบบไหนบอกฝันดีก่อนนอนอ่ะ หล่อจังครับ ขอบคุณครับน้องพร้อม วันนี้ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วเหมือนกันนะแต่วันนี้นะครับทุกคน ผมได้ มีอะไรจะมาอวดครับผม อะ คือวันนี้ด้วยความที่สถานที่หลายๆที่เปิดแล้วใช่ไหมผมก็ได้ทำการซื้อของเล่นมาครับผม <laughs> เนี่ยครับผม คือนี่นะครับ ผมได้ ซื้อของเล่นสไปเดอร์แมนมานะครับผม <laughs> คือจริงๆแล้วผมแต่ว่าอยากจะสะสมทุกคอลเลกชันแหละของ Marvel Legends แต่ว่ามันเหลือแค่ Far From Home ของ Spider-Man ซึ่งผมก็มันเหลืออยู่ตัวเดียวด้วยผมก็เลย นะครับผมนั่นแหละ คือเรื่องที่อยากจะอวดทุกคนก็มีประมาณนี้แล้วก็ ผมก็ได้ซื้อ นี่นะครับผม <laughs> Avenger Endgame นะครับ Thanos กับ Iron Man นะครับผม ใช่แล้วครับ ด้วยความที่ผมว่า อยากได้ มานั่นแหละเรื่องที่จะอวดก็มีแค่นั้นแหละแต่ว่า ครับผมเราจะมาคุยกับ คนอื่นๆกันดีกว่านะครับผม จะไม่ไปอาบน้ำเหมือนทุกรอบใช่ไหมตอนนี้ยังไม่อาบน้ำครับ เพราะว่า แวะมาไลฟ์คุยกับทุกๆคนก่อนครับ สรุป เพื่อนแบบไหนบอกฝันดีก่อนนอน
โอ้ครับเราฝึกงาน
แล้วเพื่อนแบบไหนดมหัวแล้วบอกหอมครับ เออเนาะสไปเดอร์ปอนสวัสดีครับพี่ตา สวัสดีครับดงยุนคิมนะครับผม ดงยุนคิมเป็นSM Rookie หรือเปล่าครับ Please say hi to Indonesian fans. I have a question that how to say I love you in Indonesian. แบบไหนดีครับคุณ Have you already watched about Lalisa? Yes, that was really good. Please say Mahakayo Mahakita Mahakita Selamat malam sayang เพื่อนหนูดมทีไรบอกเป็นตลอดเอาไว้ ทำไมอะครับ เนี่ยครับดงยุนนะครับดงยุนดงพาวเป็น SM Rookie หรือเปล่าครับสรุป จริงๆแล้วผมอะมีแผนจะไว้ผมยาวจริงๆแล้วผมยาวแต่ว่าด้วยความที่แฟนมีตเราต้องตัดก่อนเพราะว่า แบบเมียนมันจะแบบเซ็ตผมไม่ได้ใช่ นะครับ ไม่พอวันเกิดล่วงหน้าให้หน่อย Happy Birthday ครับผม ทุกวันครับเสียงผม ต่ำไปหรือเปล่าแบบว่าแบบ ฟังแล้วมัน น่าเบื่อหรือเปล่าครับผม <laughs> น้องติ๋มอยู่ไหนนะครับ ขอเดานะว่าน้องเขาอาจจะ เล่นเกมไม่ก็อาจจะ
ไลฟ์อยู่
หมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องไอทีของน้องเขาอยู่ครับผม
เรา
ถ้าผมเดานะ นั่นแหละครับทุกคนคือจะเล่าให้ฟังว่ามีวันหนึ่ง เมื่อประมาณ 2-3 วันก่อนคือ อยู่ดีครับหลังจาก ไม่บอกชื่อแล้วกันเขาเพิ่งไลฟ์เสร็จ นะครับเขาเพิ่งไลฟ์เสร็จ แล้วเขาก็โทรมาหาผมตอนประมาณ 4 ทุ่ม ตอนแรกผมก็ตกใจว่าเอ้ย น้องเขาแบบว่ามีอะไรหรือเปล่าวะ เขามีอะไรหรือเปล่าแบบว่าโทรมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเขาบอกว่า ฮัลโหลพี่ทำอะไรอยู่อะ แต่ผมก็แบบ เอ้ยมาแปลกเว้ยปกติแล้วคือแบบ จะโทรมาก็คือจะบอกว่าแบบเดี๋ยวพี่พรุ่งนี้ไปทำงานกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนั้นโทรมาแล้วบอกว่า พี่ทำอะไรอยู่อะแล้วผมก็คิดว่าแบบน้องเขาแบบว่าจะชวนเล่นเกมหรือเปล่าหรือว่าจะชวนทำอะไรแต่จริงแล้ว คือผมจะบอกว่า ผมมาเล่นทวิตไม่ค่อยเป็นเลยว่ะพี่ นั่นแหละครับ แล้วเขาบอกว่าแบบ <laughs> ให้ผม ช่วยสอนครับผมยังไงก็ช่วยผมสอนน้องเขาเล่นทวิตเตอร์นะครับผมก็ นั่นแหละครับเพราะว่าน้องเขาชอบบอกว่าเวลาพี่พิมพ์ถึงผมอะ ผมไม่ค่อยเห็นเลยอะพี่ ก็คือบอกแล้วว่าเนี่ยนะ บอก คราวหลังถ้าเกิดพี่ทวิตถึงผมพี่บอกผมหน่อยสินะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะผมว่านะ น้องเขาเห็นนะครับผม แต่ว่าน้องเขาแกล้งไม่รู้ครับทุกคนเชื่อผมป่ะ แล้วก็โทรมาแล้วก็บอกว่าตอนแรกก็เราก็คิดมีอะไรสรุปคือแต่พี่ผมเล่นทวิตเตอร์ไม่ค่อยเป็นเลยว่ะ งงครับงงครับ ฝากไปบอกน้องเขาเลยนะครับว่า ฝากช่วยผมสอนน้องเขาเล่นทวิตเตอร์เลยนะครับ ใช่ <laughs> ครับผมเมาเยอะไปหน่อยครับผมพอดีว่าไม่ได้พูดนานแต่ว่าอยากคุยกับทุกคนครับผม กรุณาพูดภาษาญี่ปุ่น ไอชเตรุ น้องหาเรื่องคุยแหละ แต่จริงๆให้เผาน้องภูวินนะทุกคนครับน้องภูวินบ้าจี้มากเลยครับ ใช่น้องบ้าจี้มากถ้าเกิดมีวันไหนถ้า มีโอกาสได้เจอ กันที่งานสักงานหนึ่งในอนาคตก็เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะครับว่าน้องเขาบ้าจี้มากแค่ไหนครับ
อ่านเลย
ครับผมนั่นแหละครับ พูดทั้งวัน นายปอนชอบภูวินไหมนายปอนชอบภูวินไหมไม่รู้แต่ว่าปีหมอกชอบปีครับผมSelamat malam mahal kita Does คุณปอน like ภูวิน I don't know that I like ภูวิน or not but หมอก love ปี
อุ๊ย
<laughs> โอ้ย นะครับ
คิดถึงจังเลย
ครับผมก็ตอนนี้ก็คนตาม1 ล้านแล้วนะครับผมก็ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับที่ support แล้วก็อยู่ด้วยกันมานะครับผมยังจำได้เลย วันแรกที่คนตามผม ยังน้อยๆอยู่แล้วก็ มีงานวันเกิดเมื่อประมาณเดือนกุมภาที่ผ่านมาครับผมใช่ตอนนั้นก็คือเป็นช่วงแบบ เราก็ยังเจอคนไม่เยอะใช่ก็ตอนนั้นก็ ตอนนี้ก็มีคนรักเรามากขึ้น ครับผมก็ ขอบคุณทุกคนนะครับ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ <coughs> อยากกินหมูกระทะ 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 กะเธอ อะไรครับ ตรงนี้นะผมว่า ไปดูซิโอ๊ย ผัก คุณโก้ ผมอะ มีความฝันนะคุณโก้ ทุกวันนี้ผมก็ยังคง เฝ้ารอความฝันครับผม <laughs> ให้ทายผมให้ทุกคนทายเดี๋ยวว่าความฝันผมคืออะไร และความฝันของทุกคนคืออะไร พี่ปอนเต้น Fever ลงหน่อย เต้น Fever เหรอครับ เดี๋ยวจะไปชวนหลุยมาเต้นด้วยนะครับตอนนี้หลุยคือ หลุยธนวินเขาแบบว่าเขาอยากเต้นมากเลย Fever เขาแบบเจอผมทีเนี่ยเขาทั้งวันเลยครับ Fever บอกเลยว่าทั้งวันครับ ผมรู้ว่าพี่ต้อมดูไลฟ์ไปขำไปแน่นอนเพราะว่า ใช่ไหม ผม อันนี้จะเล่าเรื่องราวเล่าเรื่องให้ฟังดีกว่า ไหนๆเราก็มาแล้วเราจะมาเล่าเรื่อง ถึงเราเล่าเรื่องนิทานเรื่องนึงให้ฟังนะครับผมก็คือเป็นนิทาน ของผมเองครับผมเป็นเรื่องราวที่แบบว่าแบบว่า เรามีความฝันใช่ไหม แล้วพอเรามีความฝันเราก็ อยากจะทำแบบฝันให้สำเร็จ เอาจริงๆแล้วเราก็ทำมาเรื่อยๆมีโอกาสได้กลับมาทำอีก ตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะหมดหวังแล้วนะแต่ว่าจริงๆแล้วคือ ถ้าเกิดเราพยายามมากตอนนี้มันก็ อาจจะไม่สำเร็จแล้วแต่ว่า อย่างน้อยมันก็ได้พยายามเต็มที่ครับผม ครับผมนั่นแหละ เป็นนิทานที่ เล่าเร็ว จบเร็ว ทันใจครับ
คณะ อีคิว
เออครับผม นิทานพันดาว
อย่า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 
นั่นแหละครับก็
ก้มตา
ทุกวันนี้ความฝันผมก็ อยู่ที่เดือนนี้นะครับผมถ้าเกิดเดือนนี้ผ่านไป ความฝันผมก็จะจบลงแล้วครับ นั่นแหละ ก็อยากจะบอกทุกคนนะว่าใครที่แบบมีความฝันแล้วอยากทำอะไรก็คือ อย่าเพิ่งคิดว่ามันจะไม่ได้ครับผมเพราะตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะไม่ได้แบบว่า จะไม่ได้มาจากก้าวแรกด้วยซ้ำแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ เราก็ทำมาจนถึงแบบก้าวสุดท้ายแต่ว่าก้าวสุดท้ายเราอาจจะไม่สำเร็จหรือว่าอาจจะแบบ นั่นแหละ
ดู
ครับ
ไปได้จิบอยู่กับใครอะ
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับผม
โอเคอ๋อเมื่อกี้เจอแล้วที่ว่าติ้งติ้งหากูเฉยเลย
ยังบ่ได้ อาบน้ำเลย
อยู่ที่อยู่ข้างบนปะ
โอเคฉันทำตามความฝันนั่นแหละคุณโก้
อ๋อ
ความฝันของผมก็คือการ ครับผมโอเคครับทุกคนรู้ยังความฝันผมคืออะไร ความฝันผมก็คือ <laughs> งงงง งงอะไรใช่ไหม ความฝันผมอะพูดอีกรอบนะครับผม อ่า <laughs> ละครใบ้หนึ่ง นะฮะ ฝันดีครับผม ความฝันคุณโก้คืออะไรครับผมความฝันผมคือ <laughs> นั่นแหละครับความฝันของผมครับ พี่ปอนดูโดนพ่อกดตลอดว่าไม่ได้เป็นนักแสดง ทุกคนเป็นนักแสดงได้ครับผม เอาจริงๆแล้วคือ คำสบประมาทอาจจะเป็นแค่แบบว่าสิ่งที่คนพูดแต่สุดท้ายแล้วมันก็ ขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับผมเพราะว่าเมื่อก่อนผมก็ เออ แบบว่าคุณแม่ก็บ่นประจำนะครับว่า ผม ทำอะไรไม่สำเร็จหรอก แต่สุดท้ายผมก็ ทำได้ ครับผมแบบว่า แบบเออเป็นนักแสดงไม่ได้หรอกแต่สุดท้ายเราก็ ทำได้ครับผม เพราะฉะนั้นเราคิดว่า ถ้าแบบตั้งใจจะทำอะไรแล้วมันก็สำเร็จอยู่แล้วครับ ใช่ ความฝันอยากไปพัทยา อ่านยังไงให้เป็นพัทยา ก่อน
ตรงแก้วแบบพุ่งแม่งก็จะลงแผ่นดินที่กับเป็นน้องสักน้องดกดิก
ครับ อืม ความฝันอยากไปเป็นพัทยา
เกิดการเข้าใจเอง
ความฝันมันก็
อยู่ใน
นั่นแหละครับ
ประเทศที่เอาไว้
เดี๋ยวเราไลฟ์อีก5 นาทีเราไปแล้วดีกว่าวันนี้ก็เข้ามาพูดคุยนะครับผมก็ คิดถึงทุกๆคนครับอยาก ให้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วก็ เจอกับทุกๆคนเลยครับผม พี่
พี่จอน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 
I don't know what you're saying but I love you I love you too Mahal Kita
ชุบกันเยอะๆนะมีชุบ ปะ เรียกอะไร ไม่ใช่ชุบไม่ได้จริงๆ
Camille Camille Mahal Kita
เออวะ ชุบกันเยอะๆนะใช่ชุบกันก็ชุบเลยใครเลือกได้เต็มทับได้ไปเลย
ความฝันคืออยากเป็นสไปเดอร์แมนนะครับผมจริงๆแล้ว
เออ
ใช่ ปอนลูกี้ FM โอ้โหผมคงเป็นไม่ได้หรอกครับ <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่เราทำงานครับผม ตรงนี้ครับ อ่าครับ คิดถึงเหมือนกันครับผม อยู่กับใครนะครับ ถ้าบอกว่าอยู่กับ วินนี่เดอะพูจะเป็นยังไงอ่ะ อืม พี่ปอน NS หวังยี่ปอ คืออะไรครับ แฟน Good night fam
อืม
มีแผนจะเล่นซีรีส์อีกไหมต้องรอติดตามนะครับ ดูซิว่า
มันอยู่หกหมดเลย
Honey the Pooh
ไม่ดีเคอ่ะ ดีเคอยู่ห้าคน
Kamu selalu membahas เคกัม
ไม่ดีเค
พี่บอลมาเข้า GMM ได้ไงเข้ามา
ดีเค
GMM จากการประกวด Go One Girl and Guy Star Search by Kim Kia ซีซั่น3ครับ
ไม่อยู่หกหมดเลยอ่ะดีเคอ่ะ
อ๋อใช่ชนะคินเคียครับผม
หลุดแล้ว อยู่ห้าคนอ่ะดีเคอ่ะ
สวัสดีอินโดนีเซียได้ไหมสวัสดีครับอินโดนีเซีย พี่ปอนส่งอะไรมาให้ดูอ่ะ สวัสดีครับเดวิดแพนพิมพ์ไซคอครับ <laughs> ชินจาชินจา สวัสดีพี่ปอนคิดถึงเหมือนกันครับ Long time no see นะตั้งแต่สมัย อยู่มหาลัยก็ไม่ได้เจอเลยนะพี่หนึ่ง เสียงภูวินใช่ไหมครับไม่บอกครับผม อืม Bro, come on, stop, man. No, no one knows, bro. น่าจะใกล้ถึงเวลาที่ผมจะต้องไปแล้วล่ะทุกคน ครับผมก็นั่นแหละครับถ้าใครมีความพยายามอยากทำอะไรให้สำเร็จก็ ตั้งใจทำนะครับก่อนที่จะสายเกินไปก่อนที่ อายุจะมากเกินไปนะครับ นั่นแหละครับผม ความฝันผมก็คือ ครับผม ไปแล้วดีกว่า บ๊ายบาย บายบาย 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 อยากไปเป็น NCT